สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังถึงเรื่องของความคิดผิดๆนะครับสำหรับการปลูกฝรั่งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังว่า ผมได้รับคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับที่เขามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาปรึกษาผมก็เลยมองว่า ความคิดที่ได้ที่เอามาถามกันนะครับมันน่าจะเป็นความคิดที่ ผิด เขาเรียกผิดไปจากที่มันควรจะเป็นนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของฝรั่งนะครับว่าบางอันนะครับ สามารถที่จะทำให้ฝรั่งเนี่ยมันติดผลไวได้บางอันฝรั่งบางพันธุ์นะครับก็มันติดผลช้านะครับที่จะเล่าวันนี้ก็คือจะเทียบกันให้ดูนะครับระหว่างฝรั่งหงเปาซื่อเองนะครับกับฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าโซนนี้ผมกำลังจัดโซนใหม่นะครับก็จะทำให้มันเป็นสวนฝรั่งที่ สำหรับผลิตผลโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ไปในตัว อันนี้เริ่มจากตัวของฝรั่งก่อนนะครับถ้าใครจำได้นะครับฝรั่งที่ผมเคยทำนะครับสมัยก่อน จะมีในเรื่องของ กิมจูที่เป็นกิ่งใหญ่เนาะถ้าเกิดใครจำได้ตรงนั้นก็คือว่า พอทำกิมจูแบบ กิมจูเนี่ยเวลาทำกิ่งใหญ่ไปปุ๊บพอไปลงปลูกเนี่ยผมทำไปต้นขนาดนี้เลยไปถึงก็บอกเฮ้ยปลูกเดือน2เดือน ห่อลูกได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ พอ เขา มาได้ตัวของฝรั่งหงเปาซือไปประมาณกิ่งขนาดนี้ ประมาณกิ่งประมาณเมตรกว่าๆเนาะ ก็ เอาไปปลูกนะครับเขาก็ถามกลับมา ว่าทำไมฝรั่งหงเปาซือเขาเนี่ยมันยังไม่ติดลูกนะครับแล้วก็ ทำไมมันยังไม่เห็นได้กินลูกเหมือนฝรั่งไอ้กิมจูเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า ไอ้ความคิดตรงนี้ต้องปรับจูนกันใหม่นะครับว่า ฝรั่งถ้าเป็นหงเปาซือเนี่ยมันเป็นฝรั่งพันธุ์หนักนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า อายุมันเนี่ยกว่าปลูกกว่าจะสมบูรณ์แล้วก็จะมีลูกเนี่ยตามด้านหลังที่ผมห่อไว้เนี่ย ใช้ระยะเวลาพอสมควรอย่างต้นแม่แถวนี้นะครับก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมาจนถึงห่อผลได้ดกขนาดนี้ก็ประมาณปีครึ่งนะครับปีครึ่งนะครับเพราะว่าเขาปลูกมาตั้งแต่ ต้นปี6ประมาณ ถ้าผมนับก็ประมาณ63เนาะมาถึง64นี่แหละครับประมาณปีกว่าๆกลางปี61จำได้ละเพราะว่าส่วนนี้ผมปรับใหม่นะครับแล้วก็ เอารื้อตัวของฝรั่งเดิมออกหมดเลยจะเป็นโซนที่จะมีหวานพิรุณถ้าเกิดใครจำ location เก่าๆได้ก็คือตรงนี้จะมีหวานพิรุณกับ กิมจูนะครับที่ผมลงไว้ผมก็ขยับกิมจูหวานพิรุณเนี่ยเอาไปไว้ข้างหลังสวนแล้วก็เอาตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เอาไว้ศึกษาเอาไว้ลงความรู้ไว้ถ่ายทอดความรู้เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ เล่าที่มาเล่าสู่กันฟังตรงนี้ก็คือว่าอยากปรับจูนอยากทำความเข้าใจว่าถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่แล้วกำลังไปปลูกฝรั่งหงเปาซืออยู่นะครับก็ให้รู้ไว้ว่าฝรั่งหงเปาซือเนี่ยมันเป็นฝรั่งพันธุ์หนักนะครับ ต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์บำรุงดีๆนะครับเขาก็จะติดผลเองโดยที่ ไม่ต้องไปบังคับหรืออะไรไปมากแค่เราเนี่ยเสริม แล้วก็ดูแล แล้วก็หมั่นมาลิดใบตัดยอดของเขานะครับเขาก็จะติดผลให้เราเอง ที่ผมเคยลงไปนะครับแต่พูดไม่ลึกก็คือว่าถ้าเรามาเนี่ยอย่างยอดมันตรงเนี้ยเราอยากจะแบบ ทำผลมันใช่ไหมครับเราต้องมาตัดยอดมันประมาณ ระหว่างกิ่งสีน้ำตาลกับสีเขียวแบบนี้นะครับ เราตัดออกนะครับมันจะแตกกิ่งใหม่ออกมาทันทีพอแตกกิ่งใหม่ออกมาทันทีเนี่ยก็คือว่า มันจะทำให้ในเรื่องของ มีดอกออกมาด้วยนะครับมันก็จะทำให้ฝรั่งเราเนี่ยเริ่มติดผล แต่ถ้าเมื่อใดที่มันยังผลิตยอดใหม่มีฮอร์โมนออกซินมาเพราะว่าออกซินเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ ต่อในเรื่องของยอดออกไปเรื่อยๆยอดอ่อนเนี่ยมันจะแทงออกไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ติดผลสักทีอันนี้คือเป็นที่ไปที่มาว่าหงเปาซือเนี่ย ติดผลยากจังเลยอะไรเงี้ยแต่เราต้องทำความเข้าใจมันวิดีโอนี้ก็เลยเป็นคำตอบสำหรับที่ว่า ความเข้าใจผิดคิดว่าปลูกฝรั่งหงเปาซือแบบต้นใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันก็จะติดผลเหมือนฝรั่งพวกเฟิร์นหงมี่แตงโมพวกกิมจูอะไรแบบนี้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับก็เป็นที่ไปที่มาของวิดีโอตรงนี้ที่จะเอามาบอกกล่าวกันไว้ก็เหมือนที่ผมเนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับ ต้นมันสูงแค่ประมาณเมตรกว่าๆเองแล้วปลูกแค่ประมาณ4 เดือนนะถ้าตั้งแต่เริ่มฝนมานะครับอันนี้ก็เป็นกิ่งที่เราขยายแล้วเราก็มาปลูกเนี่ยดูดิต้นยังเล็กต้นยังเล็กมากนะครับ น้อยกว่าลำไม่ลวกอีก เนี่ยก็เริ่มผมมาห่อไว้ละ ประมาณ3 ลูกอันนี้เพิ่งออกใหม่มันก็ติดของมันเองอันนี้ไม่ได้มายุ่งอะไรกับมันเลย คือมันเป็นฝรั่งพันธุ์เบานะครับ แล้ว สามารถติดผลเองได้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันกับฝรั่งหงเป่าซือแล้วเนี่ย ก็จะมีช่วงอายุในการปลูกนะครับ แล้วก็จะติดผล แล้วเราก็จะได้กินผลฝรั่งที่สวยๆแบบนี้นะฮะ เห็นไหม ปิดท้าย ด้วยฝรั่งหงเป่าซือสวยๆแบบนี้ติดเองครับแล้วต้นนี้น่าจะประมาณเกือบ50 ลูก เด็ดขายไปแล้วหลายกิโลนะฮะเพราะว่าเนี่ยรอยที่กิ่งลู่ๆเนี่ยนะครับ แล้วสังเกตง่ายๆคือพอเราไปตัดยอดนะครับเนี่ยยอดใหม่มานะฮะมันก็ติดผลรุ่นใหม่ของมันเองไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันเลย เราต้องมาห่อให้ทัน เพราะว่าอะไรพอหมดรุ่นไปปั๊บมันจะออกใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ๆดิ มันจะแตกออกมาใหม่เดี๋ยวมันก็จะมีดอกออกมาตามนี้นะครับขอให้เราเนี่ยรดน้ำให้ถึงบำรุงให้ถึงนะครับ พวกต้นที่มันโค้งอยู่เนี่ยก็จะออก เนี่ย ดอกเนี่ยคือ ออกยอดมาใหม่ก็จะมีดอกมาพร้อมยอดไม่ต้องกลัว แต่ให้กลัวอย่างเดียวคือว่า ถ้าเมื่อใดไม่มาดูแลเนี่ยพวกยอดอ่อนเนี่ยเพี้ยมันชอบนะครับ เราต้องคอยมาดูแลว่า พวกเพลี้ยแป้งพวกอะไรเงี้ยไม่ให้เพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเนี่ยไม่ให้มันลงนะครับก็เป็นการที่เราจะปรับในเรื่องของการปลูกฝรั่งเนาะเพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่าผมเอาซื้อเนี่ยมันปลูกต้นใหญ่ๆแล้วมันจะออกลูกเลย แต่ผมพูดทิ้งท้ายตรงนี้คือว่า ปลูกใหญ่ ออกลูกเลยคือทำไง คือต้องล้อมแบบนี้ไปที่เขามีล้อมขายต้นประมาณ 3,500 โอเค ยกต้นไปอย่างเงี้ยพอไปปลูกปั๊บ มีลูกเลยโอเคอันนี้ผมไม่เถียงนะครับแต่ถ้าเกิดแบบเอ้ยปลูกกิ่งประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยมันต้องเลี้ยงก่อนนะครับเลี้ยงไปจนต้นมันใหญ่อะเนี่ยดูดิ ใหญ่ต้นใหญ่อยู่นะครับ โอเคก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับมาปรับจูนทำความเข้าใจกันนะครับเป็นการเล่าสู่กันฟังแบ่งปันประสบการณ์โดยตรงจากที่ผมทำมาแล้วนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้เพราะว่าหลายท่านเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับฝรั่งสายพันธุ์นี้มาพอสมควรในเรื่องของการที่จะปลูกเพื่อการค้านะครับเพราะว่าลูกค้าผมที่เขาสั่งกิ่งไปเนี่ยมีหลายท่านก็สั่งของเราไปเยอะแล้วเราก็ให้คำปรึกษาหลังจากที่ซื้อขายกันเพราะว่า ในที่เวลาเราทำการซื้อขายกันเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นแค่การขายของอย่างเดียวนะครับก็คือว่า เรายังเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดระหว่างที่เอาไปปลูกแล้วก็เอาไปขายจะทำการตลาดไงเนี่ย ผมมีช่องทางไงเนี่ยผมก็ชี้แนะในเรื่องของการตลาดให้กับ เขาเรียกว่าสมาชิกเราด้วยถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องของการผลิตตัวของผลหรืออะไรแล้วเนี่ยอยากจะทำให้เป็นพรีเมียมทำให้มันมีมูลค่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ก็สามารถที่จะแชทมาถามผมได้นะครับในผ่าน ช่องทาง แฟนเพจนะครับ Facebook เกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ